วิธีสังเกตทีมงานดาวรุ่งนะครับ ผู้นำเรื่องนี้ต้องรู้นะครับผมจะวาดให้ดูอย่างง่าย ๆนะครับ สิ่งที่ผมจะบอกคือเขาเรียกว่า 2 แกนนะครับ แกนหนึ่งเขาเรียกว่า potential อีกแกนหนึ่งเขาเรียกว่า performance ถ้าวันนี้ทีมงานเรามี potential หรือศักยภาพ ศักยภาพมีทั้งบวกทั้งลบนะครับ ถ้าวันนี้ทีมงานเรานะครับอยู่ในเชิงของบวกนะครับ อันนี้ถือว่าดี ลบเนี่ยถือว่าเฮ้ยศักยภาพของเขาในการที่คิดต่าง เรียนรู้อะไรเงี้ย ถ้าเกิดเรียนรู้ได้น้อย ถ้าเกิดคิดต่างได้น้อย ถ้าแก้ปัญหาได้น้อยเนี่ยคือ potential ต่ำหรือศักยภาพต่ำแต่ถ้าเขาคิด ได้เยอะวางแผนได้เยอะ หรือเห็นเลยว่าเขามีศักยภาพในการโตขึ้นไปเป็นหัวหน้าอีกทีนึงเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า potential สูงนะครับ ถ้าวันนี้เรามี potential สูงตรงนี้ และอันที่ 2 คือเขามี performance ด้วย คือศักยภาพในการทำเนื้องาน ศักยภาพในการทำตัวเลขงาน ถ้าวันนี้เราให้เขาตัวเลข 100%เขามีศักยภาพในการทำ100 หรือขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเชิงบวกตรงนี้นะครับงั้นวันนี้นะครับเราต้องการ 2 บวกครับ บวกแรกคือศักยภาพในการโตเป็นบวก อันที่ 2 ก็คือศักยภาพในการทำงานให้เห็นเกิดผลลัพธ์เป็นบวก ถ้า 2 อันนี้ได้เนี่ยคุณบอกให้เลยครับว่าคุณมีทีมงาน ดาวรุ่งหรือ star อย่างชัดเจน star พวกนี้ในภาษาของ HR เขาเรียกว่า talent หรือพรสวรรค์ เราต้องดูแลคนพวกนี้อย่างดี เพราะเขาอ่ะเป็นดาวรุ่งที่ดีได้ ถ้าเราไม่ดูแลอนาคตของเขา ไม่ดูแลจิตใจของเขา เขาอาจจะอยากจะไปโตที่อื่นได้ เพราะเขารู้สึกว่าที่เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันมีฝาครอบหรือมันมีเพดานอยู่ เขาอยากจะไปโตที่อื่นที่เขามีอนาคตที่ดี มีเงินทองที่ดีได้ แล้วก็มีโอกาสที่ดีได้งั้นวันนี้ครับอยากให้คุณนะครับ รู้วิธีการมองหาทีมงานดาวรุ่ง และดูแลเขาอย่างดีนะครับ ผู้นำทุกคนลงมือทำเต็มร้อยครับ